ได้ใส่แน่นอน ทุกอย่างนั่นแหละครบเซตแม้แต่ในห้องแนวทางอาจารย์ที่ยังไม่ลงเพราะอะไรเพราะอาจารย์ลงก่อนอาจารย์ยังไม่มาไลฟ์สด มันไปโผล่อยู่ที่ YouTube ทุกครั้งเดี๋ยว <laughs> ก็เลยเอาละก็เลยให้พร้อมกันนะครับแต่ละไอห้องที่มีการสั่งซื้อสินค้าจากอาจารย์ นะสองห้องนั้นก็ นะเพิ่นเอาไปเพิ่นคือสีอิ่มนั่นแหละเพิ่นคือไปจัดแล้วอันนั้นสองห้องนั้น มันไม่มีปัญหานะ ก็ได้ไปก่อนแล้ววันนี้นะครับ นะนอยลาว และ นะครับทุกคนพิมพ์นอยลาวยาวๆเลยนะครับพูดครั้งเดียวจบ นะเน้น0 01และ09นะวิ่งรูด0นะครับวิ่งรูด0มา5งวดติดนะครับ งวดนี้ก็คำเตือนนะครับอย่าไปคาดหวังเด้อพี่น้องมันก็มีความกดดันอยู่พ้นมาหา5วัน5งวดติดนะครับมันจะ ตามนี้เด้อพี่น้อง วิ่งรูด9นะครับตามสูตรเน้นฟังก็คือ9339และ9559คือตัวเน้นนะครับเลข3ตัว593นะบางคนก็สิว่าหัวเตียนะอาจารย์ก็มีตัวกันฟังเด้อ3กับ8เป็นตัวเดียวกันเหมือนที่อาจารย์พูด6กับ9เห็นบ่ จะเป็น98ในตัวรูดเหมือนข่าวที่แล้วที่อาจารย์ไลฟ์สดนะครับ นะมันจะ เบิ่งว่าขันแนวทางขนมพื้นบ้านขนมไทยนะครับ ที่จะออกในวัน พฤหัส นะครับวันพฤหัสเด้อพี่น้องวันที่1บ่ออกเด้อเป็นวันแรงงาน นะครับในส่วนของรัฐบาล นะครับงวดที่แล้ว น่าจะ เต็มๆในส่วนของไฟฟ้าก็คือสังเกตนะอาจารย์จะบอกว่าถ้าตัวไหนเน้นนะก็คืออยู่เลขท้ายเลข3ตัวนั่นแหละนะครับเลขท้ายเลข3ตัว นะครับเล่นบนล่างไปกับรับตังค์นะก็มันก็ไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะ งวดนี้นะผู้ใดพร้อมแล้ว พิมพ์ รวยรวยนะครับจะได้รวยอ่ะ ใครพร้อม ชมรัฐบาลหวยใบฟ้ายะซาเด้อพี่น้องเด้อ สามมือสุดท้าย ก็สิว่าอัน เพราะว่ามันมีส่วนอันหลายนะครับเพราะว่า มีความมั่นใจลึกๆอยู่ใน มันน่ะ เป็นทะเบียนรถของอาจารย์ที่มาแรงหา6งวดติดตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ย79ไป3งวด97ไป1งวด89ไป1งวด78ไป1งวดมันจะงวดแต่บุ <laughs> มาทำด้วยกันแต่นะมันจะอยู่ในโฟกัสในตรงนี้เดี๋ยวสิบอกนะครับอ่ะพิมพ์รวยๆใครพิมพ์รวยในขนมไทยก็จะร่ำจะรวยในวันที่2พฤษภานะครับพร้อมรวยพิมพ์รวยๆนะครับ นะครับ สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวเด้อพี่น้องนะ ที่อาจารย์ชอบก็คือนั่นแหละ แถวล่างเห็นไหมมันก็อยู่ในทะเบียนรถของอาจารย์เหมือนเดิมเด้อ นะครับมันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน นะครับ79ออกไปแล้ว8998ออกไปแล้วทะเบียนรถนะครับเหลือ ตัวใดล่ะพี่น้อง เหลือ8778เด้อ ถ้าเป็นล่าง นะเพราะ78มันออกเมื่อวันเดือนมีน่าจะมีนาเนาะถ้าจำไม่ผิดประมาณมีนา16มีนานี่แหละถ้าจำไม่ผิด แต่มันจะเป็นตัวกลับหรือเป็นตัวตรงก็บอกว่าถูกนะครับส่วนตัวเน้นน่ะ คืออยู่แถวบนทั้งหมดนะครับแถวบนทั้งหมด มัก บอ นะก็เอาไปพิจารณา นะตามนั้น นะครับตามนั้น เด้อ แต่อาจารย์ไม่บอกบนบอกล่างหรอกเพราะว่าทุกตัวมัน มีความเป็นไปได้ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ไม่ฟัน ยะสาเด้อ มีเวลาอีก เป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์ นะ คงจะไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้นั่นอีกแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอาจจะวางสนุกตัวเองนะรวยๆเฮงๆ ปังๆนะครับกันทุกคนนะ บ่ได้เว้า หลายใหญ่ห่างเอาซ้ำนี่น้อยๆแฉนๆค่อยพอกันใหม่ นะครับในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์เด้อพี่น้องค่อยเจอกันขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ